แซ่บกันพี่น้อง
อืมครับ
ผู้ใหญ่บ้านและเชสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้เมนูไทยๆนะเนี่ยผัดซีอิ๊ว
ไทยตรงไหน
ไทยไหมผัดซีอิ๊วนี่ กินได้ทุกคนนั่นแหละเอามาพี่น้องมาแซ่บๆกันผัดซีอิ๊วใส่ไข่ใส่หมูนะครับพี่น้องกินง่ายๆใส่คะน้า
ทำไมไม่มีผัก
ผักหดหมดเลยเธอ ดูดิเอากิน <laughs> มา แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องผัดเอง
จ้าแซ่บๆน้ำกันนะจ้า
ยังร้อนอยู่เลย ผัดแบบไม่ต้องปรุงนะใส่แค่ พริกกับ มะนาว นอกนั้นอร่อยแล้ว แซ่บกันพี่น้อง
อืมครับ
ผัด2 กิโล ให้ยายกับแม่กินด้วย
กลับตั้งแต่นู่นแล้ว เก็บไปบนของ บนเกิน
ใครบด แม่
ส่งกลับกรุงเทพป่ะ
นี่ไง พริกขั่วเองนะ มันก็เลยเป็น
กินไหมยาย
ตักให้แล้ว
ชวนกินด้วยก็ไม่กิน อร่อยเนี่ย ก็ผักมันหมดไม่รู้
ผักหมดเลย2 กิโลนะยายเนี่ย เมนูง่ายๆเนาะแต่อร่อย
เรามันแบบบ้านๆ ไม่มีหรอก แซลมอนกระทรงกระสุนอะไรเขาเนี่ย
กินอะไรที่อยากกินนะอยากกินผัดซีอิ๊วก็ทำกิน
แมงกะพรุนหัวกระสุนโลละเป็น500-600
เมื่อเช้าว่าจะตากหมูฝนก็ตก ให้ส่งลูกค้าเลย หวังว่าลูกค้าคงจะเข้าใจนะ
ซื้อหมูใหม่อีก ซื้อหมูมาแล้วฝนตกตักแรก ตักหมูทำอื่นแทน <coughs> ยังซื้อหมูใหม่ให้ลูกค้า
โอ้
ข้าวหมูเราใช้หมูสดวันต่อวัน ใช่ไหมผู้ใหญ่บ้าน
เราทำ สดสะอาดหน่อยทุกวัน
หมูเราซื้อมาถ้าบางครั้งคืนนั้นเราก็ไม่ใช้
ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ ว่าของเราจะไม่สะอาดไม่สด เต็มถาดเลย
ตัวอย่างเช่น หมูที่ซื้อมาตากให้ลูกค้าวันนี้ในกลางมันเป็นผัดซีอิ๊วซะนี่เหรอ ก็แดดไม่มีถูกไหม
เอาไว้กินเอง
แดดไม่มีอ่ะ <laughs> เราก็ทำอะไรไม่ได้ หลังไมค์ได้ไหม
อร่อยนะ แซ่บ นี่การเดอร์นะ ผมก็หมดละแป๊บเดียว
ทำไมถึงเหงื่อแตก
เผ็ดอ่ะ ก็ไม่เผ็ดมากนะแต่ว่าพริกมันคั่วเองมันก็เลยเผ็ด เต็มถาดเลย จุกมาถึงหน้าอกละอิ่ม แต่ก่อนกินได้เยอะมากเลยนะ ขนมจีนเป็นโลโล ตอนนี้
เดี๋ยวนี้2 โลก็ไม่พอกิน
เท่าแล้ว <laughs> อย่างกับอิ่มเร็วนะพี่น้องนะ เหลือทำนี่แหละอิ่มหนัก เดี๋ยวให้หมูกวนเริ่มดังมาก เอาละครับพี่น้องเมื่อนี้กะ กราบขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้ในพี่น้องเนาะ พรุ่งนี้ช่องเงียบเงียบ จะค้นไปแซบเบิดหรือว่า FC เราเป็น creator หมดเลยปะ
ใช่
<laughs> จังใดก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปพี่น้องครับมื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า กดอัดคลิปบ่
กัดบาลาสู